สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เข้ามาฟังช่อง Fangsanook ของเรานะคะ วันนี้แอดอยากจะมาเล่า เกี่ยวกับการดึงความสนใจจากคนที่เรารัก มันมีอยู่ 5 ทริคนะคะ ที่เราจะสามารถดึงความสนใจจากคนที่เรารัก ให้เขากลับมาหลงไหลเราเหมือนเดิมได้ เหมือนอย่างตอนที่เราคบกันใหม่ๆเลย ไหนใครรู้สึกว่าพักนี้แฟนของตัวเองเริ่มไม่ใส่ใจเราบ้างแล้วคะ เหมือนกับคำที่เขาเคยบอกกันว่าหมดโปรแล้วอะไรแบบนี้ ช่วงแรกๆก็ดูเหมือนจะติดเราซะเหลือเกินเนาะ เผลอแป๊บเดียวก็เมินเราซะแล้ว มาลองฟัง 5 ทริคนี้กันดูนะคะ ทริคที่ 1 หยุดทำตัวเป็นนางเอกมากเกินไปนะคะ เพื่อนๆลองคิดว่า เวลาคนเราเขาจะรักกันหรือเลิกกันเนี่ย คุณว่าเหตุผลไหนดูจะไร้สาระมากที่สุด น่าจะเป็นเหตุผลที่ว่าคุณดีเกินไปเราเลิกกันเถอะ ซึ่งมันเป็นเหตุผลที่มันน่าเบื่อ แต่หารู้ไหมมันเป็นเหตุผลที่ทำให้ น่าเบื่อจริงๆนะคะเนี่ย ที่บอกนี่ไม่ได้หมายความว่าให้เราเป็นคนเลวนะคะ เพียงแต่ว่าเราไม่ควรทำตัวว่านอนสอนง่ายจนเกินไปค่ะ เขาพูดอะไรมาเราก็เอออหอหมกเห็นด้วยไปซะทุกอย่าง แบบนั้นน่ะมันไม่มีอะไรดีเลยนะคะ ที่เราต้องทำตามใจเขาทุกอย่าง โอบอ้อมอารีซะยิ่งกว่าแม่ชีซะอีก รู้ไหมคะ นั่นคือการส่งสัญญาณลับๆว่าคุณนั่นน่ะขาดเขาไม่ได้แล้ว ซึ่งนานวันเข้า ความรักจะโดนความใจดีของคุณนั่นเอง ที่ทำลายมันให้หมดลง อย่าใจดีจนเกินไปค่ะ ควรมีสติและใช้หลักเหตุผลในการตัดสินใจบ้าง ถ้าคุณยอมเขามาเยอะแล้ว ครั้งหน้าถ้าเขาจะมาขออะไรอีก ลองปฏิเสธไปบ้างนะคะ อย่าทำเป็นหมูในอวย ของตายสำหรับใครนะคะ ทริคที่ 2 คือโผล่ไปอยู่ในที่ที่เขามีความสุขค่ะ เป็นคุณถ้ามีโอกาสได้ไปเจอคนที่คุณปิ๊ง คุณอยากจะอยู่ในสถานการณ์ไหนของเขาเหรอคะ ในข้อที่ 2 นี้เราก็จะใช้ประโยชน์ในเรื่องนี้แหละค่ะ เป็นหลักทางจิตวิทยาอย่างหนึ่ง เมื่อเราอยู่ในสถานการณ์ที่รู้สึกมีความสุข คนที่อยู่ด้วยในตอนนั้น เราก็จะรู้สึกดีกับเขาไปด้วยนะคะ ฉะนั้นพยายามหลีกเลี่ยงที่จะเจอเขาในที่ที่ทำให้เขารู้สึกไม่ดี อย่างเช่นในที่ทำงาน และพยายามเข้าร่วมกิจกรรมที่มันสนุกๆนะคะ อย่างเช่นพวกงานปาร์ตี้ เมื่อเขามีความสุขที่ได้อยู่ในงานนั้น เขาก็จะรู้สึกว่ามีความสุขที่ได้เจอคุณไปด้วยโดยอัตโนมัติยังไงล่ะคะ เรามาต่อกันที่ทริคที่ 3 กันเลยค่ะ คือว่าอย่าทำให้เขารู้สึกแย่ค่ะ คุณเคยรู้สึกแย่กับคำพูดของใครบางคนไหมคะ บางทีสิ่งที่เราทำเราก็คิดว่ามันดีแล้วไง แต่คนคนนั้นกลับมาตำหนิต่อว่าเราอีก ทำให้เราคิดว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันผิดหรือไง ถ้าคุณอยากให้เขารู้สึกหลงไหลในตัวคุณ ก็พยายามอย่าทำให้เขารู้สึกแย่นะคะ เหมือนมีแม่มาคอยประกบและจับตามองดูการกระทำทุกฝีก้าวยังไงอย่างนั้นเลย อย่างเช่นว่าสมมุตินะคะว่าเขาทำงานอย่างหนึ่งเสร็จไปแล้ว แต่จริงๆแล้วคุณมีวิธีทำให้มันเสร็จได้ง่ายขึ้น และดีกว่านั้นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องพูดออกไปนะคะ ตราบใดที่งานนั้นมันสำเร็จก็ถือว่าใช้ได้แล้ว อย่าทำให้เขารู้สึกแย่ค่ะ อย่าทำให้เขารู้สึกด้อยระหว่างคุยกับคุณ ให้เราสังเกตว่าระหว่างบทสนทนานั้น ถ้าเขาดูเงียบๆไม่ยิ้มแย้ม หรือว่าเขาหัวเราะตลอดการคุย ถ้าเป็นอย่างแรกก็ให้เราเปลี่ยนวิธีการพูดแบบด่วนเลยนะจ๊ะ ทีนี้มาถึงทริคที่ 4 กันค่ะ คือการที่มาให้เห็นหน้าค่าตากันบ่อยๆค่ะ ช่วงแรกถ้าคุณทำให้เขารู้จักกับคุณได้ดีแล้ว พยายามหาทางไปเจอเขาให้ได้บ่อยๆนะคะ เพราะถือว่ามันเป็นโอกาสทองเลยทีเดียว เขากำลังอยากจะรู้จักคุณเพิ่มขึ้นค่ะ ต้องพยายามรักษาความสนใจของเขาเอาไว้นะคะ ด้วยการไปเจอเขาและให้เขามาเจอเราบ่อยๆนั่นเอง แต่ที่พูดแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าให้ตามสต็อกเขาทุกวันทุกเวลานะคะ เพราะถึงแม้ว่าจะแกล้งสร้างฉากบังเอิญเจอกันบ่อยๆยังไงก็ดูไม่ปกติค่ะ แทนที่จะเป็นหนังรักกันนั้นจะกลายเป็นหนังระทึกขวัญแทนไปเลยนะคะ แนะนำให้เจอกับเขาประมาณอาทิตย์ละ 2-3 ครั้งก็พอค่ะ ไม่ต้องบ่อยเกินไปนัก แต่ก็ต้องดูด้วยนะคะว่าถ้าเกิดเขาเป็นคนนิสัยเก็บตัวไม่ชอบพบปะผู้คน ก็ไม่ควรนัดเขาบ่อยเกินไปค่ะ ให้คุณรักษาความสัมพันธ์นั้นโดยการติดต่อสื่อสารผ่านการแชทไลน์ก็ได้นะคะ อยากจะไปไหนก็ลองเสนอตัวไปเป็นเพื่อนเขาดูก็ได้นะคะ น่าจะเป็นทางออกที่ดีเหมือนกัน ส่วนทริคที่ 5 ทริคสุดท้ายนี้นะคะ คือเปิดโอกาสให้คนอื่นบ้างค่ะ เราเป็นแค่คนคุยกับเขานะคะ เรามีโอกาสที่จะเลือกหลายๆคนค่ะ ลองเปิดโอกาสให้ตัวเองได้พบเจอคนใหม่ๆอีกด้วยนะคะ ซึ่งคนที่เราแอบปิ๊งอยู่นั้น มันก็ยังไม่ชัดเจน มันก็ไม่ใช่สิ่งผิดที่เราจะเปิดโอกาสให้กับตัวเอง จริงไหมคะ ถือว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัวเลย แอดไม่ได้สอนให้เจ้าชู้นะคะ แต่ว่าเรามีสิทธิ์เลือกค่ะ สวยเลือกได้ค่ะ จำไว้ และถ้าหากว่าเขาสนใจเราอยู่แล้วก็เขาก็จะรีบทำอะไรสักอย่างด้วยความร้อนรนค่ะ กลัวว่าจะมีคนอื่นมาแย่งคุณไป เพื่อนๆคะ คนที่แฟนเริ่มไม่สนใจเรา ถ้าเรายิ่งทำตัวเหมือนรักเขามากกว่าอยู่ฝ่ายเดียว แฟนคุณก็จะยิ่งทำตัวไม่สนใจแล้วก็มองข้ามคุณไป เห็นคุณเป็นของตายนะคะ ซึ่งกรณีนี้เราก็ต้องสร้างความเคลือบแคลงใจให้เกิดขึ้นนะคะ เพื่อให้ไฟของความหึงหวงมันปะทุขึ้นมาอีกครั้งค่ะ ในทริคนี้ขอย้ำว่า เราจะยิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัวนะคะ แต่จะไม่จับปลาสองมือกันนะจ๊ะเพื่อนๆ นอกจากนี้ถึงแม้ว่าเราจะใช้หลักทางจิตวิทยาแค่ไหนก็ตาม ก็ต้องอย่าลืมพัฒนาตัวเองร่วมไปด้วยนะคะ ทำตัวเองให้ดูดีขึ้นทั้งภายในและภายนอก เพื่อจะได้ดึงดูดความสนใจของเขาได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะทุกคน ทริคทั้ง 5 นี้เพื่อนๆก็ลองไปทำดูกันนะคะ แล้วใคร มีผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงดีหรือไม่ดีประการใดคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะ มาแลกเปลี่ยนกันค่ะเพื่อนๆ นี่เป็นคลิปแรกของแอดติชมประการใดคอมเมนต์ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ อ๋ออย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งให้แอดด้วยนะคะ เป็นกำลังใจกันหน่อย ขอบคุณค่ะ